สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ท่านได้ชมกับ Honda City ปี ศูนย์สาม นะคะ เครื่องยนต์ idsi ค่ะ เกียร์ออโต้ รถปี ศูนย์สาม คันนี้นะคะ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เอาไว้กันแดดกันฝนกันได้นะคะทุกท่าน เครื่องเดินนิ่งๆเรียบๆ คานหน้าสวยไม่เคยชนมาก่อนค่ะ รถสภาพสวยทั้งภายนอกภายในนะคะ แอร์เย็นไม่เคยติดแก๊ส ขับขี่ได้ปกติกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ มีเล่มมีชุดโอนครบค่ะ แปดหมื่นห้าพัน บาท รถอยู่ที่จังหวัดลำพูน เอกสารครบนะคะ สนใจติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจ ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดและเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกับแอดมินได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ